สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามารับชมข่าวสารวงการฟุตบอลไทย ว่ามีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เรามาสรุปนักเตะต่างชาติที่ค้าแข้งในไทยลีก ที่ไปรับใช้บ้านเกิดในช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์เดือนกันยาว่ามีใครกันบ้าง ปรากฏว่าแข้งทีมชาติฟิลิปปินส์ในไทยลีกติดทีมชาติเยอะที่สุดในช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์เดือนกันยา โดยนักเตะฟิลิปปินส์ในไทยลีกติดทีมชาติมากที่สุดถึง 8 ราย ประกอบไปด้วย นิวเอเทลิชจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เจฟเฟอร์สัน ทานิบัสจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด จอห์น แพ็กติกสเตลจากเมืองทองยูไนเต็ด สกอตต์ ฟูชจากเมืองทองยูไนเต็ด เจสซี่ เคเลนจากราชบุรีเอฟซี อาร์โมนี อากิราโดจากระยองเอฟซี จัสติน บาสจากอุทัยธานีเอฟซี และคริสโตเฟอร์ เรเยสจากลำปางเอฟซี สิงคโปร์ติด 4 รายประกอบไปด้วย อิรฟาน ฟานดี้ จากการท่าเรือเอฟซี อิคฮาน ฟานดี้จากบีจีปทุมยูไนเต็ด ฮาริส สจวตจากเชียงรายยูไนเต็ด และจาคอบมาเลอร์จากเมืองทองยูไนเต็ด ที่เหลือชาติละ 1 รายประกอบไปด้วยโอมาน 1 ราย ฮุสเซน อัลกอซานีจากแบงคอกยูไนเต็ด อินโดนีเซีย 1 ราย อัชนาวี มังกุลัมจากการท่าเรือเอฟซี มาเลเซีย 1 ราย ดีออนคูจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ซูดาน 1 ราย โอมานอิสซาจากหนองบัวพิชยะเอฟซี และกินีบิเซา 1 รายคือ มาเซโล ยาโลจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ส่วนนักเตะที่หลุดทีมชาติแบบเซอร์ไพรส์เป็นบาเซล จาราดี้กองกลางของแบงคอกยูไนเต็ดที่หลุดทีมชาติเลบานอน รวมถึงเพื่อนร่วมทีมอย่างมามูดเอสที่ฟอร์มดีแต่หลุดทีมชาติปาเลสไตน์ และอีกรายเป็นโรนัลโดกองกลางทีมชาติอินโดนีเซีย หลังจากไม่ได้รับโอกาสลงสนามจากเมืองทองยูไนเต็ด ชนาธิป สรงกระสินธ์เปิดสาเหตุทำไมทีมชาติไทยมาตรฐานไม่ดีทุกยุค ชนาธิป สรงกระสินธ์เพลย์เมคเกอร์ทีมชาติไทย เปิดใจถึงมาตรฐานทีมชาติไทยทำไมไม่ดีทุกยุค ทีมชาติไทยชุดทำศึกฟุตบอลรายการ LP Bank Cup ทางมาซาทาดะ อิชิเรียกแข้งหน้าใหม่ติดธงครั้งแรกเพียบ โดยมีคิวลงเล่นพบกับรัสเซียในวันที่ 7 กันยา ต่อด้วยพบกับเวียดนามเจ้าภาพในวันที่ 10 กันยา โดยทางชนาธิป สรงกระสินธ์ได้เปิดใจว่า ดีใจที่มีน้องๆหน้าใหม่เข้ามา จริงๆแล้วควรมีแบบนี้ตั้งนานแล้ว เพราะช่วงเวลาผลัดเปลี่ยนไปค่อนข้างนานทำให้ทีมชาติไทยมาตรฐานไม่ดีทุกยุค สิ่งสำคัญที่น้องๆขึ้นมา ก็ต้องเก่งกว่ารุ่นพี่ให้ได้ อยากเห็นฟอร์มทุกคน โดยทีมชาติไทยชุดนี้มีเอกนิษฐ์ปัญญา สุภโชคสารชาติ และสุภรัตน์มันตา เป็นแกนหลักของทีม อยากให้ทุกคนรู้ว่าเราคือทีมชาติไทย ส่วนเอเชียคัพรอบคัดเลือกในเดือนมีนาปีหน้า ผมตอบไม่ได้ว่าผมจะมีชื่อหรือไม่ หรือผมจะได้เล่นหรือเปล่า ครับ นี่คือคำกล่าวของเพลย์เมคเกอร์ร่างจิ๋วทีมชาติไทย สำหรับทีมชาติไทยมีคิวทำศึกฟีฟ่าเดย์2นัด โดยจะพบกับรัสเซียในวันที่ 7 กันยา ต่อด้วยพบกับเวียดนามเจ้าภาพในวันที่ 10 กันยา หากไทยเราสามารถเอาชนะเวียดนามได้ อันดับโลกพุ่งแน่ โดยนัดแรกไทยเราจะพบกับรัสเซีย ทีมอันดับที่ 33 ของโลก โดยเกมนี้ไทยเราหากพลาดท่าแพ้ คะแนนไม่น่าจะติดลบมาก แต่ถ้าหากยันเสมอหรือสามารถพลิกล็อกเอาชนะได้ คะแนนมีโอกาสพุ่งสูงได้เหมือนกัน โดยสถานการณ์ตอนนี้ไทยเรารั้งอันดับที่ 101 ของโลก โดยมีคะแนนสะสมอยู่ที่ 1,218.56 คะแนน โดยนัด 2 จะพบกับเวียดนาม ทีมอันดับที่ 115 ของโลก และมีโอกาสสูงมากที่ไทยเราจะสามารถเอาชนะเวียดนามได้ โดยหากไทยเราสามารถเอาชนะเวียดนามได้ จะมีคะแนนบวกอยู่ที่ 4.52 คะแนน และมีโอกาสอันดับโลกพุ่งแซงปาเลสไตน์ไปรั้งอันดับที่ 96 ของโลกทันที ทากายุกิ นิชิกายะ เปิดตัวคุมทีมชาติไทยชุด U23 อย่างเป็นทางการ และกลายเป็นกุนซือญี่ปุ่นคนที่ 2 ในประวัติศาสตร์ ในการคุมทีมชาติไทยชุด U23 ต่อจากอากิระ นิชิโนะ โดยทางสมาคมฟุตบอลได้ประกาศแต่งตั้งทากายุกิ นิชิกายะ คุมทีมชาติไทยชุด U23 อย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยทางสมาคมฟุตบอล หัวหน้าฝ่ายเทคนิคอย่างอาจารย์หรั่ง ชาญวิทย์ ผลชีวิน มาซาทาดะ อิชิ เฮดโค้ชทีมชาติไทยชุดใหญ่ รวมถึงทากายุกิ นิชิกายะ กุนซือทีมชาติไทยชุด U23 ได้ร่วมมือกันหารือถึงรูปแบบแนวทางทำทีมชาติไทยชุด U23 ให้สอดคล้องกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ เพื่อสามารถยกระดับสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้อย่างต่อเนื่อง สำหรับทากายุกิ นิชิกายะ มีสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเป็นอย่างดีกับมาซาทาดะ อิชิ กุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่ หลังจากทั้งคู่เคยทำงานร่วมกันสมัยอยู่กับอาวิสปา ฟุกุโอกะ สำหรับทากายุกิ นิชิกายะ อายุ 51 ปี มีประสบการณ์เป็นโค้ชมากกว่า 20 ปี เคยคุมทีมทั้งระดับมหาลัยและสโมสรในญี่ปุ่น เคยคุมทีมระดับมหาลัยอย่างมหาลัยคูโบะและมหาลัยซูเคียว ระดับสโมสรเคยคุมสโมสรอัลบิเร็กซ์ นิงาตะ มิโตะ ฮอลลิฮอค และสโมสรมัตสึโมโตะ ยามางะ และล่าสุดคุมทีมชาติสิงคโปร์ชุดใหญ่ สำหรับภารกิจแรกของทากายุกิ นิชิกายะ คือ พาทีมชาติไทยทวงเหรียญทองซีเกมที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพ และทำศึกฟุตบอลรายการ AFC U23 เอเชียคัพรอบคัดเลือก เรามาคอยลุ้นกันว่าทากายุกิ นิชิกายะ จะทำผลงานได้ดีแค่ไหนกับทีมชาติไทยชุด U23 สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ